เซี่ยเทียน นี่เป็นของที่แม่ทิ้งเอาไว้ให้ลูก เมื่อลูกเจอวิกฤตที่ไม่สามารถแก้ไขได้ หรือเมื่อไหร่ที่ร่างกายเกิดความเปลี่ยนแปลงอย่างใหญ่หลวง ใส่มันเอาไว้ พ่อครับ แม่ของผมเป็นใครกันแน่ พ่อครับ พ่อ เป็นอะไรไปเนี่ย ตื่นแล้วหรอ อ้า เอ๊ะ คะ คุณ คุณ อะไรของคุณคะ จู่ ๆ ก็ร้องเสียงดังขนาดนั้น ฮือ สงสัยเป็นเพราะเพิ่งตื่น ยังมึน ๆ อยู่ เลยเห็นภาพหลอน นอนลงไปเลยค่ะ คุณบาดเจ็บหนักนะ ฟื้นขึ้นมาได้ก็เป็นปาฏิหาริย์แล้ว ผมเป็นอะไรหรอ คุณจำไม่ได้เลยหรอ คุณถูกรถชนเพราะช่วยเด็กผู้หญิงคนหนึ่งเอาไว้ อ๋อ จริงสิ แล้วเด็กคนนั้นไม่เป็นไรใช่มั้ย ลูกสาวของฉันปลอดภัยดี เอาอีกแล้ว เป็นอะไรรึป่าว ป่าวครับ สงสัยเป็นอาการแทรกซ้อนจากการโดนรถชน เห็นภาพหลอนบ่อย ๆ ฉันรู้ว่าเธอช่วยลูกสาวของฉันไว้ ฉันซาบซึ้งมาก ฉันจะมอบค่าตอบแทนให้เธอ เธอจะได้ไม่มีข้ออ้างมาฟ้องฉันทีหลัง นี่คุณจะบอกว่าผมทำเพื่อหลอกเอาเงินจากคุณงั้นเหรอ หนึ่งล้านพอมั้ย งั้น สองล้านล่ะ จะดูถูกกันเกินไปแล้วนะ แดงเดียวก็ไม่เอาโว้ย ระวังค่ะคนไข้ ลงจากเตียงไม่ได้นะคะ ห้าล้านน่าจะพอได้แล้วนะ ผมไม่ต้องการ เพราะว่าชีวิตของเด็กคนนั้นไม่สามารถประเมินค่าได้ด้วยเงิน นี่ ห๊ะ คนแบบนี้ก็มี พี่ชายที่ช่วยหนูไว้นี่นา หืม ขอบคุณนะคะ ไม่เป็นไร พี่ไม่เสียใจซักนิดที่ช่วยเธอ